สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกองทัพเหล็กแห่งสยาม วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องจริงที่กำลังเขย่าภูมิภาค กับหัวข้อร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนของจริงมาแล้วเขมรหูแตกรถเสียงไทยผนึกกังวาน30กิโลฮุนเดือดสหรัฐจับมือ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือแต่มันคือของจริงที่กำลังสั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนอาจสงสัยว่าเสียงอะไรที่ดังไกลถึง30กิโลเมตร และทำไมเสียงนั้นถึงทำให้ฝั่งเขมรถึงกับหูแตก วันนี้เราจะพาไปฟังและดูเบื้องหลังทั้งหมด ตั้งแต่แผนยุทธการของกองทัพไทย จนถึงข้อตกลงลับกับสหรัฐอเมริกา ที่อาจเปลี่ยนทิศทางของภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเสียงคำรามของเครื่องยนต์ยานเกราะและรถถังไทยได้ดังก้องไปทั่วแนวชายแดนตะวันออก เสียงนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การฝึกซ้อมทั่วไป แต่เป็นการสาธิตพลังทางทหารที่สื่อถึงความพร้อมของกองทัพไทย คลื่นเสียงดังกล่าวถูกรายงานว่าได้เดินทางใกล้กว่า30กิโลเมตร ซึ่งถือว่าไกลจนถึงเขตชายแดนของกัมพูชา สื่อกัมพูชาหลายแห่งถึงกับพาดหัวว่าเขมรหูแตก ไทยปล่อยเสียงก้องสะเทือนพรมแดน ขณะที่ชาวบ้านฝั่งกัมพูชาออกมาโพสต์ในโซเชียลว่า เสียงดังเหมือนมีการระเบิดใต้ดิน เสียงลั่นจนพื้นสั่นสะเทือน แต่ฝั่งไทยชี้แจงว่านี่คือการฝึกตามแผนยุทธการประจำปีของกองทัพไทย ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบระบบยานเกราะใหม่ และตรวจสอบเทคโนโลยีการสื่อสารผ่านคลื่นเสียงพิเศษ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าสนใจคือ มีรายงานจากต่างประเทศว่า สหรัฐอเมริกาได้ส่งผู้แทนทางทหารเข้าร่วมสังเกตการณ์ในพื้นที่ และมีข่าวลือว่าไทยกำลังทดสอบระบบอะคูสติกราดาร์หรือเรดาร์ตรวจจับคลื่นเสียงที่พัฒนาโดยทีมเทคนิคจากไทยและสหรัฐร่วมกัน คลื่นเสียงชนิดนี้สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของยานยนต์ขนาดใหญ่ในรัศมีกว่า30กิโลเมตร และเมื่อเสียงดังออกมามันไม่เพียงแค่สั่นพื้นดินแต่ยังสะท้อนคลื่นกลับมาเป็นข้อมูลทางยุทธการ บางแหล่งข่าวในสหรัฐอ้างว่า นี่อาจเป็นเทคโนโลยีทหารแบบใหม่ที่ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ และไทยคือประเทศแรกในภูมิภาคที่ได้เข้าร่วมโครงการทดสอบนี้ คุณรู้ไหมครับ เสียงนั้นมันไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่เป็นเสียงที่บ่งบอกถึง พลังของชาติที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตนเอง เสียงเครื่องยนต์ที่ดังสะเทือนเหมือนฟ้าผ่า เสียงเครื่องบินรบที่แหวกอากาศเหนือภูเขา เสียงรถถังที่บดล้อไปบนผืนดิน ทั้งหมดนี้คือ ภาษาแห่งอำนาจ ที่บอกให้โลกเห็นว่าไทยพร้อม และเมื่อเสียงนั้นดังถึงเขตแดนประเทศเพื่อนบ้าน มันไม่ได้แค่ทำให้ฝั่งตรงข้ามตกใจ แต่มันยังเป็นสัญญาณที่ส่งถึงพันธมิตรว่าไทยกำลังยืนอยู่ในระดับใหม่ของพลังทางทหาร ขีดขีดขีด ในขณะเดียวกันฮุนเซนและผู้นำกัมพูชาก็ไม่ได้นิ่งเฉย มีรายงานว่ารัฐบาลกัมพูชาได้เรียกประชุมด่วนกับฝ่ายความมั่นคง เพื่อประเมินผลกระทบจากการฝึกครั้งนี้ พวกเขากล่าวว่าไทยกำลังส่งเสียงเตือน แต่ฝั่งไทยกลับตอบอย่างมั่นใจว่า เสียงนี้คือเสียงแห่งการป้องกัน ไม่ใช่การท้าทาย ขีดขีดขีด หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน มีภาพหลุดจากดาวเทียมที่แสดงให้เห็นกองกำลังไทยจัดแถวเคลื่อนขบวนในพื้นที่ลาดเขาชายแดน ภาพนั้นถูกแชร์อย่างกว้างขวางในโซเชียล หลายคนพูดว่านี่คือของจริงไม่ใช่ข่าวปลอม เสียงรถถังที่วิ่งเป็นขบวนยาว เสียงเฮลิคอปเตอร์ที่หมุนรอบฐานฝึก เสียงเครื่องบินรบที่ตัดผ่านก้อนเมฆในช่วงบ่าย ทั้งหมดนั้นประกอบกันเป็นบทเพลงแห่งพลังไทย ขีดขีดขีด การจับมือระหว่างไทยสหรัฐอเมริกา ครั้งนี้ยังส่งผลสะเทือนในระดับภูมิภาค หลายประเทศเริ่มจับตาเพราะนี่คือการรวมพลังของสองกองทัพที่มีศักยภาพสูงสุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นักวิเคราะห์บางรายบอกว่า นี่คือการประกาศพลังเชิงสัญลักษณ์ ส่วนอีกฝ่ายเชื่อว่า ไทยกำลังเตรียมตัวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันร่วมกับมหาอำนาจโลก ขีดขีดขีด ไม่ว่าจะมองมุมไหน สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้คือ สัญญาณขององค์การเปลี่ยนแปลง เพราะไทยไม่ใช่แค่ประเทศที่รอรับแรงสั่นจากเพื่อนบ้าน แต่ไทยกำลังเป็นประเทศที่ส่งแรงสั่นกลับไปยังทุกมุมของภูมิภาค ขีดขีดขีด ผมอยากให้คุณคิดตามว่าเสียงที่ดังไปไกลกว่า 30 กิโลเมตรนี้ มันไม่ได้แค่กระแทกหูของใครบางคน แต่มันคือเสียงของความมั่นใจ เสียงของชาติที่ลุกขึ้นยืน และเสียงของอนาคตที่เริ่มต้นขึ้นแล้ว ขีดขีดขีด อย่ากดข้ามนะครับ เพราะในตอนต่อไปผมจะเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกจากภาพถ่ายดาวเทียมที่ยังไม่เคยเผยแพร่ รวมทั้งบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์เสียง ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมสหรัฐถึงเลือกไทย และทำไมเขมรถึงหูแตกจริง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกองทัพเหล็กแห่งสยาม เพราะของจริงยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนครับต่อเนื่องจากตอนก่อนหน้า เสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่นไปทั่วหุบเขายังคงก้องสะท้อนในอากาศ เหมือนบทเพลงแห่งพลังที่ไม่มีวันจบ กองกำลังไทยในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงภาพของความเข้มแข็ง แต่คือสัญลักษณ์แห่งความพร้อม ที่สะท้อนให้โลกเห็นถึงความสามารถของชาติที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อแรงกดดันใดๆเสียงรถถังที่แล่นผ่านพื้นดินเสียงเครื่องบินรบที่ตัดอากาศเหนือแนวชายแดน มันคือการแสดงให้เห็นว่าไทยกำลังประกาศตัวตนบนเวทีโลกอีกครั้ง ในขณะเดียวกันชาวบ้านในพื้นที่ฝึกซ้อมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันคือเสียงที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย เพราะเสียงนั้นคือเสียงของทหารไทยที่กำลังปกป้องผืนแผ่นดิน เสียงที่ส่งผ่านหัวใจของคนไทยทุกคนไปถึงชายแดนที่ไกลสุดขอบฟ้า การฝึกครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงรถถังและยานเกราะ แต่ยังมีเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวน เครื่องบินรบแบบใหม่และหน่วยรบพิเศษที่ถูกส่งไปประจำแนวรบเพื่อจำลองสถานการณ์จริง ภาพจากดาวเทียมล่าสุดยังเผยให้เห็นขบวนรถขนาดใหญ่ที่เคลื่อนที่ไปตามถนนลาดชันในจังหวัดชายแดน กองกำลังทั้งหมดจัดเรียงเป็นขบวนยาวราวกับฉากในภาพยนตร์สงคราม ความแม่นยำในการเคลื่อนไหวทำให้ผู้เชี่ยวชาญต่างชาติถึงกับออกมาชื่นชมว่า กองทัพไทยมีวินัยสูงมากและพร้อมในทุกระดับยุทธการ เสียงที่ดังไกล 30 กิโลเมตรนั้นกลายเป็นจุดสนใจของทั่วภูมิภาคทันที เมื่อข่าวนี้แพร่กระจายออกไปสื่อกัมพูชาเริ่มรายงานด้วยน้ำเสียงตึงเครียด พาดหัวข่าวว่า ไทยแสดงพลังข่มขวัญแนวชายแดน ในขณะที่สื่อเวียดนามและลาวต่างก็จับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แต่ในอีกมุมหนึ่งสื่อฝั่งตะวันตกกลับรายงานเชิงบวก โดยระบุว่าการฝึกครั้งนี้คือความร่วมมือทางทหารระหว่างไทยและสหรัฐในระดับใหม่ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศกำลังแน่นแฟ้นมากขึ้น แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลสหรัฐอเมริกายืนยันว่า เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพสหรัฐได้เข้าร่วมสังเกตการณ์จริง และได้ลงนามในเอกสารความร่วมมือด้านเทคโนโลยีทางเสียงและเรดาร์ตรวจจับพลังคลื่น ซึ่งไทยเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆที่ได้รับสิทธินี้นั่นหมายความว่าไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของยุทธการเสียง ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงผสมผสานกับระบบควบคุมแบบ AI เพื่อสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ ภายในฐานฝึกเสียงของเครื่องยนต์รถเกราะ M60 และเสียงหวีดของเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่ตัดผ่านท้องฟ้าถูกบันทึกไว้ในทุกมุมภาพเสียงเหล่านั้นถูกแปลงเป็นข้อมูลทางยุทธศาสตร์ เพื่อประเมินการสั่นสะเทือนของพื้นดินและแรงสะท้อนของคลื่นเสียงในรัศมี 30 กิโลเมตร นักวิศวกรเสียงของไทยได้กล่าวว่า นี่คือการทดสอบที่แม่นยำที่สุดเท่าที่เคยทำมา ขณะที่เสียงยังดังก้องอยู่ในพื้นที่ มีรายงานจากชายแดนฝั่งกัมพูชาว่า ประชาชนบางส่วนเริ่มอพยพออกจากหมู่บ้านเพราะคิดว่าเกิดการระเบิด แต่เมื่อรัฐบาลไทยออกแถลงการยืนยันว่าการฝึกดังกล่าวเป็นการซ้อมตามแผนยุทธการประจำปี ความเข้าใจผิดก็เริ่มคลี่คลายอย่างไรก็ตามผลลัพธ์ที่ตามมาคือทุกประเทศในภูมิภาคเริ่มมองเห็น พลังของไทย ในมิติใหม่ ผู้นำไทยกล่าวในการสัมภาษณ์ภายหลังว่า เรามีสิทธิ์ในการปกป้องประเทศของเรา และเราจะไม่ยอมให้ใครมาล้ำเส้น คำพูดนั้นกลายเป็นไวรัลในโซเชียลอย่างรวดเร็ว คนไทยทั่วประเทศต่างแชร์คลิปนี้พร้อมข้อความว่า ภูมิใจในทหารไทย เสียงสนับสนุนดังขึ้นทั่วประเทศ เพราะทุกคนรู้ว่าเบื้องหลังขององค์การฝึกครั้งนี้คือความตั้งใจในการยกระดับความมั่นคงของชาติ ด้านกัมพูชาฮุนเซนแสดงท่าทีไม่พอใจอย่างชัดเจน โดยกล่าวในที่ประชุมว่า การฝึกของไทยส่งผลกระทบต่อสันติภาพในภูมิภาค แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่า การตอบโต้ของกัมพูชาเป็นเพียง การสร้างภาพทางการเมือง เพื่อเรียกร้องความสนใจจากประชาคมโลก ในความเป็นจริงไทยไม่ได้เคลื่อนกำลังเข้าสู่พื้นที่ขัดแย้ง และยังคงยึดมั่นในหลักการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ สื่อสากลหลายแห่งอย่าง BBC และรอยเตอร์รายงานตรงกันว่า เสียงที่ได้ยินในรัศมี 30 กิโลเมตรนั้นมาจากการทดสอบระบบ Resonant Vehicle Sound Test ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถสร้างแรงสั่นคลื่นเสียงเพื่อทดสอบความทนทานของยานเกราะ ระบบนี้พัฒนาขึ้นโดยนักวิจัยจากไทยและสหรัฐในโครงการ Defense Soundwave Program ถือเป็นครั้งแรกที่มีการใช้งานในเอเชีย ความร่วมมือนี้ทำให้หลายฝ่ายเริ่มจับตาว่า ไทยกำลังกลายเป็นพันธมิตรหลักของสหรัฐในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือไม่ เพราะหลังจากการซ้อมครั้งนี้มีรายงานว่าไทยได้รับเชิญให้เข้าร่วมการซ้อมรบระดับนานาชาติ Pacific Guardian ซึ่งเป็นการรวมกำลังของหลายประเทศในภูมิภาคแปซิฟิกเพื่อทดสอบระบบป้องกันทางอากาศร่วมกัน ในอีกมุมหนึ่งสื่อออนไลน์ในไทยต่างพูดถึงประเด็นนี้อย่างคึกคัก บางคนบอกว่า เสียงที่ดังไกลขนาดนั้นคือเสียงของอำนาจที่โลกต้องฟัง ในขณะที่บางคนมองว่า มันคือสัญญาณเตือนถึงประเทศที่พยายามท้าทายเรา กระแสออนไลน์เต็มไปด้วยความภูมิใจในศักยภาพของกองทัพไทย ภาพจากโดรนที่แพร่ใน TikTok และ YouTube แสดงให้เห็นทิวทัศน์มุมสูงของรถถังและเฮลิคอปเตอร์ไทยที่เคลื่อนขบวนอย่างเป็นระเบียบในแสงแดดอ่อนของตอนบ่าย บรรยากาศเต็มไปด้วยความสมจริงเหมือนฉากในภาพยนตร์ฮอลลีวูด เสียงคำสั่งจากวิทยุทหารดังแทรกเข้ามาเป็นจังหวะ เริ่มเคลื่อนขบวนหน่วยหนึ่งนำทาง กล้องจับภาพไปที่ใบหน้าทหารหนุ่มคนหนึ่งที่ยิ้มมั่นใจ ก่อนจะพูดว่าเพื่อแผ่นดินไทยผมพร้อมเสมอ คลิปนั้นกลายเป็นไวรัลทันทีในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงมียอดวิวทะลุล้านภายในคืนเดียว คอมเมนต์เต็มไปด้วยข้อความอย่าง สุดยอดทหารไทย นี่แหละของจริง และเสียงนี้คือเสียงของความกล้า ด้านนักวิเคราะห์ระบุว่าการสร้างภาพลักษณ์เช่นนี้มีผลทางจิตวิทยาในระดับภูมิภาค เพราะมันทำให้ประเทศรอบข้างรับรู้ถึงพลังของไทยโดยไม่ต้องมีการปะทะจริง การแสดงพลังเชิงสัญลักษณ์ในรูปแบบของเสียง เป็นสิ่งที่กองทัพสมัยใหม่ใช้เพื่อแสดงศักยภาพโดยไม่ละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศ เสียงก้องที่ดังไกลนั้นจึงไม่ใช่เสียงแห่งความรุนแรง แต่คือเสียงแห่งการปกป้อง เสียงที่ประกาศให้โลกรู้ว่าไทยยังคงเป็นกำแพงแห่งเสถียรภาพของภูมิภาคนี้ เมื่อเรามองกลับไปที่ประวัติศาสตร์ จะเห็นว่าไทยไม่เคยเริ่มต้นสงครามกับใคร แต่ทุกครั้งที่ชาติถูกคุกคามไทยก็ลุกขึ้นปกป้องตัวเองอย่างสง่างาม และครั้งนี้ก็เช่นกันเสียงที่เขมรได้ยินคือเสียงขององค์การเตือนว่า อย่าประเมินไทยต่ำเกินไป และนี่คือเหตุผลว่าทำไมสหรัฐถึงเลือกจับมือกับไทย เพราะไทยไม่เพียงมีตำแหน่งยุทธศาสตร์ที่สำคัญ แต่ยังมีความพร้อมในด้านเทคโนโลยีและกำลังพลระดับแนวหน้า สุดท้ายนี้ผู้บรรยายในวิดีโอพูดด้วยน้ำเสียงเข้มว่า เสียงนั้นคือของจริงและพวกเขาได้ยินมันแล้วทั้งภูมิภาค กล้องซูมออกเผยให้เห็นทิวทัศน์ของขบวนรถถังที่กำลังเคลื่อนออกไปในระยะไกล เสียงคำรามของเครื่องยนต์ค่อยๆจางลงแต่ความรู้สึกของพลังและความภูมิใจยังคงก้องอยู่ในใจผู้ชมทุกคน อย่าลืมติดตามตอนต่อไปเพราะเราจะเปิดเผยเบื้องหลังเทคโนโลยีลับที่ใช้ในภารกิจครั้งนี้ รวมถึงเอกสารพิเศษจากหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐที่เกี่ยวข้องกับการฝึกของไทยโดยตรง กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยเพราะของจริง เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น